สวัสดีค่ะ เปิดบ้านกับ INTERHOME วันนี้นิชา INTERHOME จะพามาชมบ้านสวยโครงการหมู่บ้าน Perfect Place พระรามเก้า กรุงเทพกรีฑา โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ใกล้มอเตอร์เวย์ ทำเลดี การเดินทางเพียง สิบห้า นาทีมุ่งสู่แยกพระรามเก้า ใกล้รถไฟฟ้าสายสีส้มและสายสีเหลือง ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์และใกล้สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เชิญมาชมข้างในกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ เจ็ดสิบสี่จุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร เป็นแบบ เวอร์บีนา เอส ภายในจะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ก็คือมีห้องนอนชั้นล่างด้วย แล้วก็มีห้องนอนชั้นบนด้วยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ หน้าบ้านก็มีพื้นที่สวนไว้จัดสวน หน้าบ้านหันทิศเหนือค่ะ หน้าบ้านร่มด้วยไม่ร้อน ในส่วนของตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง สี่ คัน แล้วก็ด้านหน้าบ้านก็ถนนกว้างมากๆเลยค่ะ จอดรถหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ ค่ะ พอเข้ามาสู่ในบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโถงรับแขก หรือว่าเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ พื้นเป็นกระปูกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ ติดวอลเปเปอร์แล้วทั้งหลัง หลังนี้มีแอร์ให้ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ชั้นล่างเราจะมีห้องนอนชั้นล่างด้วย ซึ่งสามารถปรับปรุงเป็นห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น หรือว่าเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้นะคะ ไม่ต้องขึ้นบันได ชมห้องนอนชั้นล่างค่ะ หน้าต่างจะเป็นกระจกกว้างมองเห็นวิวสวนด้วยนะคะ นี่เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะมีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาทางมุมนี้ ก็จะเป็นในส่วนครัว ตรงนี้ยังเป็นที่เปล่าๆ แล้วก็ built-in เป็นเคาน์เตอร์ครัวในบ้าน แล้วก็มีครัวไทยแยกส่วนด้านนอกให้ด้วยนะคะ ในส่วนของครัวไทยก็มีเคาน์เตอร์ซิงค์น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นลานซักล้างนะคะ อยู่หลังบ้านก็มีก๊อกน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีพื้นที่เหลือรอบบ้านเลยค่ะ กว้างมากค่ะ ตรงนี้มีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันนะคะ ตามนิชามาเลยค่ะ ขึ้นมาตรงนี้จะมีสเต็ปชั้นลอยเป็นมุมนั่งเล่นให้ด้วยนะคะ หรือจะทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ กว้างค่ะ หรือจะกั้นเป็นห้องหนึ่งก็ได้ค่ะ มีระเบียงด้วย ระเบียงรอบเลย รับลมเย็นมากเลยค่ะ ชั้นบนมีสามห้องนอนนะคะ ในส่วนของด้านนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ มีกระจกหน้าต่างรอบด้านเลยค่ะ มองเห็นวิวสวน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นห้องนอนเล็กสองห้องนะคะ มีห้องแรก ห้องน้ำ แล้วก็ห้องที่สองค่ะ มีห้องนอนเล็กสองห้อง ค่ะ และนี่ก็คือบ้านสวยหมู่บ้าน Perfect Place พระรามเก้า กรุงเทพกรีฑา โครงการของ Property Perfect ไว้พบกับเปิดบ้าน Interhome และนิชาได้ใหม่ที่ช่อง INTERHOME Channel นะคะ บ๊ายบาย